ตอนใครทำให้ฝนตก
ชิซุกะจ๋า
อ้าวโนบิตะ
ทัศนศึกษาพรุ่งนี้เอาข้าวกล่องไปกินด้วยนะ
อืมได้สิจ๊ะ
เออชัยโยย้ายถึงพรุ่งนี้เร็วๆจังเลยเนาะ
โนบิตะ
เออ
โนบิตะพรุ่งนี้ถ้าแกไปแล้วก็จะไม่ยอมจริงด้วยนะ
เออ
อ้าวทำไมมีอะไรกันเหรอ
ก็แกมันตัวทำให้ฝนตกเลยนี่นะจริงป่ะ
เฮ้ยทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
ใจแอนน่ะหมายถึงเธอไปที่ไรก็ฝนตกทุกทียังไงล่ะโนบิตะ
ใช่แล้วล่ะจำปีที่แล้วได้ใช่ป่ะ ทัศนศึกษาหน้าร้อนกับใบไม้ร่วงน่ะอยู่ดีๆฝนก็ตกกลางทางซะอย่างนั้นเปียกมะลอกมอกแลกกันหมดแล้วนายก็ไปทั้งสองครั้งเลยด้วย
อะไรกันนะคนที่ไปทั้งสองครั้งไม่ได้มีแต่ฉันคนเดียวสักหน่อย
ไม่รู้ละยังไงแกก็ห้ามไปเด็ดขาดจำไว้ถ้าไปมีเรื่องแน่
เฮ้ยทำไมถึงได้เอาแต่ใจกันแบบนี้ล่ะเนี่ย
จริงด้วยนะแย่ชะมัดเลย
พรุ่งนี้นะช่วยทำให้ฝนไม่ตกหน่อยได้ไหมล่ะโดราเอมอน
อืมแต่ว่าไปเที่ยวกับพวกนั้นน่ะมันน่าเบื่อจะตายไปฉันน่ะพานายไปเที่ยวที่อื่นที่สนุกกว่าดีกว่ามา จะไปเที่ยวชายฝั่งตะวันตกของอเมริกาหรือว่าดูดอกไม้ที่ปารีสหรือว่าไปดูสัตว์ที่แอฟริกาล่ะอ่ะเอาจริงสิไปดูนกเพนกวินที่ขั้วโลกใต้กันดีกว่าไหมเนาะ
เฮ้ยปัดโธ่เอ้ยไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละฉันอยาก
อ๋อ
อืม
ไปทัศนศึกษากับเพื่อนของฉัน
จริงด้วยพี่นี่ไม่รู้เรื่องอะไรฉันเลยอ่ะ
เหรอเหรออ้าวอ้าวอะไรกันเล่าฉันอุตส่าห์จะพาไปเที่ยวนะเนี่ยนะเอองั้นก็ตามใจนายอยากทำอะไรก็ทำไปเลยละกัน
อ๋อได้อยู่แล้วล่ะ นาบิตะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะพรุ่งนี้หนูจะช่วยเองก็แล้วกัน
จริงเหรอเย้ขอบใจมากโดเรมี่จังใช้เยอะใช้เยอะ
เฉยไปสน
ทาเคดะคุง
มาครับ
มาซึโมโตะคุง
มาครับ
นาคาจิมะคุง
มาครับ
โนบิคุง
มาครับ
โนบิตะดีจังเลยนะวันนี้อากาศแจ่มใสจังเลย
อืมจริงด้วย
ไอ้โนบิตะ
ฮะ
แกยังจะมาอีกนะถ้าวันนี้ฝนตกแล้วก็จะจะซัดแกคอยดูดิ
อ๋อได้เลยถ้าฝนตกจริงก็เป็นการพิสูจน์ว่าฉันเป็นตัวเรียกฝนยังไงล่ะ
อ่ะดีละอย่าลืมที่พูดกันแล้วกัน
อืมพูดไปแบบนั้นน่ะแต่ที่จริงก็ห่วงเหมือนกันนะนะเราเนี่ย
ชะเอะดูนั่นดูสิเมฆฝนมืดมาเลย
อืมจริงด้วยนะคลึ้มมาเลย
โอ้โห
อ๋อดูสิฝนกำลังจะตกจริงๆด้วย
เฮ้ย พระเจ้าโนบิตะคนเดียวอืม
นี่โนบิตะ
โนบิตะอยู่ไหนออกมานะโนบิตะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
หายไปแล้วอ่ะ
สงสัยจะกลัวจนวิ่งหนีกลับไปแล้วละมั้ง
นี่
อืม
ทำไงอ่ะฝนจะตกแล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่นนะสิทำยังไงอะหมดหนุกเลยอะ
ทำไงดีอะโดเรมี่จัง
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันมีไอ้นี่ไงนี่ ถังน้ำดูดก้อนเมฆถ้าเราเอาถังน้ำนี่ขึ้นไปข้างบนเนินรับรองว่าฝนไม่ตกแน่นอน
จริงเหรอก็ดีสิ
ถ้าอย่างนั้นหนูจะเอาไปขึ้นไว้บนนั้นก่อนนะจะได้ดูดเมฆฝนให้หมดเลย
อืมฝากด้วยนะ
อ่ะเอาละทีนี้ก็เอาถังน้ำไปวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เปิดฝา ดูดฟรูไปหมด ค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อย
อืมเมฆฝนหายไปแล้วท้องฟ้าแจ่มใสด้วยแล้วล่ะ
เออจริงด้วย
เอ้ย
ฟ้าสว่างแล้วฝนไม่ตกแล้วไม่ต้องห่วง
ดีจังเลยแบบนี้ก็เท่ากับว่าโนบิตะไม่ใช่คนทำให้ฝนตกสินะ
<laughs>
อ้าว
โนบิตะเป็นตัวเรียกฝนจริงๆซะด้วย
ใช่ ตอนนี้โนบิตะไม่อยู่ที่นี่แล้วเห็นหรือเปล่า
อ๋อจริงเหรอเนี่ย
ก็จริงอ่ะดิมันกลัวพวกเราก็เลยหนีกลับไปฝนก็เลยไม่ตกยังไงล่ะ <laughs>
ฉันอยู่ตรงนี้ต่างหากเล่า
อาอาจะ
ฮะอะไรอะไร
ฮะ
ฮะ
เออเออโนบิตะ
ฮะโนบิตะ
โนบิตะ
ว่าไงเล่าคราวนี้ยังจะว่าฉันเป็นตัวเรียกฝนอีกหรือเปล่าไหนตอบมาดิฮะว่าไง
เออเออคือคือคือว่าไม่แล้วฉันฉันไม่พูดแล้วล่ะไปดีกว่า
อ่า อ่าฉันก็ไม่พูดแล้วก็ไปด้วย
ไปแล้วเหรอ
ไอ้รอก่อนดิอ๋อ
เป็นไงสมน้ำหน้า
ดีจังเลยนะ
คราวนี้ฉันรู้สึกโล่งใจเลยล่ะเออพอโล่งก็รู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ย
<laughs> จะถึงเนินเขาแล้วล่ะงั้นเดี๋ยวเรามากินข้าวกล่องด้วยกันนะ
เออต้องอย่างนั้นสิ
เฮ้ยพวกโนบิตะนะไปอยู่ตรงไหนกันนะเนี่ยนะ น่าจะอยู่แถวนี้นี่นะน่าจะมาแถวนี้นะถึงหรือยังเราก็เริ่มหิวแล้วด้วยสิรีบหาโนบิตะให้เจอเร็วๆดีกว่าแฮะ โนบิตะ
<laughs> อร่อยจัง
อร่อยเนอะอื
อืม
มอืมอ่ะ อืมอร่อยจริงๆอืม
<laughs>
ง่ายอร่อยมากเลยเป็นเพราะถังน้ำของโดเรมี่จริงๆนะเนี่ยขอบใจนะ
เอ๊ะ อืมถังถังน้ำอะไรเหรอ
อ๋อเออเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก
อ้าวนั่นพี่นี่นา
ฮะ
เอ้ยหิวชะมัดเลยอ่ะอ่ะโดรามี่นี่นะน้องมันโดรามี่
พี่จ๋า พี่จ๋า พี่จ๋าเราอยู่ตรงนี้พี่จ๋าลงมาเลย
ฮะ
ฮะเอาเอ้ยโดรายากินี่ว้าวว้า
เอ้ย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 อย่าบอกนะว่า
ว เอามาเลยกินกินกินเลย หิวหิวหิว
โดราเอมอนจะทำอะไรนะหยุดอย่ากินคนเดียวสิโดราเอมอนหยุด
จะเอา เฮ้ย
ติดคออีกอ้าวอ้าว
ไอ้น้ำมีน้ำน้ำอยู่ไหน
น้ำเอ้ยยา
เอ้ยเอ้ยเอาเอาน้ำมาแล้วน้ำเลยน้ำน้ำเอ้ย
อ้า ยไม่ได้นะ
อ่ะฮะฮะน้ำน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วฮะ
ฮะ
ไง
เฮ้ยเปียกอีกแล้วอ่ะน่าเบื่อแล้วเปียกอีกแล้ว
โนบิตะคราวนี้จะแก้ตัวยังไงฝนตกเนี่ย
ใช่
อ่ะแย่
ใช่ฉันไม่ชอบ
นาย
มากเลย
เปียกๆ
น่ะมันตัวเรียกฝนจริงๆเลยเห็นหรือเปล่าเราฝนตกแล้วอะ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่จริงด้วยนายแย่มากเลย
คราวนี้จะทำยังไงกัน
เออก็ เออ
นั่นไงเห็นมา บอกแต่แรกแล้วว่าจะต้องเป็นแบบนี้ก็ไม่เชื่อถ้าไปเที่ยวที่อื่นตามที่ฉันบอกก็จบเรื่องไปแล้วสิ
จะมาพูด
เห็นไหมไม่เชื่อเองอ่ะ
โมโห พอได้แล้วไม่ต้องพูดแล้วเอ้ย โดราเอมอนแย่ที่สุดเลยฉันเกลียดโดราเอมอนที่สุดเลย
อ่ะ อ่ะอะไรกันล่ะฉันเป็นคนผิดอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ดิ
อ่ะผิดเรื่องอะไรกันเล่าฉันไม่รู้เรื่องเลยนี่นะ